สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงดียิปซีช่วยได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า อาจเจอกันอังคารพุธพฤหัสนะคะ 2 ทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มนะ ทางช่องทาง Facebook ดวงดียิปซีช่วยได้นะคะ รับชมย้อนหลังทาง YouTube ดวงดียิปซีช่วยได้จ้า สวัสดีค่ะ เพื่อไม่พลาดการรับชมในครั้งต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้นะจ๊ะ โอเค กติกาการร่วมดูดวงสดในไลฟ์นะคะ เพียงกดแชร์พิมพ์ชื่อตามด้วยคำถามที่ชัดเจน ถามเรื่องความรักใส่สถานะมาบอกแม่หมอด้วยนะจ๊ะ อยากดูส่วนตัวทักแชทหลังไมค์ค่ะ แม่หมอเริ่มเลยละกันเนาะนะคะ โบถามว่าคืนนี้แฟนจะโทรมาหาหรือติดต่อมาไหมนะคะ แฟนติดต่อมาพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ไม่ติดต่อมานะคะ ไม่มาแล้วจ้าคืนนี้นะ ถ้าอยากได้ยินเสียงต้องเป็นเราเท่านั้นที่ติดต่อไปจ้า โย25ถามว่าไพ่อยากเตือนอะไรไหม หมั่นไหว้พระสวดมนต์ค่ะ ช่วงนี้ เป็นช่วงทำเงินทำทองรีบเลย นะคิดไว้วันพรุ่งนี้จะได้เงินเท่าไหร่ <laughs> ขายหมดเอาอย่างเงี้ยเอาง่ายๆบอกขอให้ขายหมดแค่นั้นพอ <laughs> โยเนาะนะคะ เลขทะเบียนรถให้โชคเนอะรถคันสีเข้มนะจ๊ะโยนะ ไหว้พระสวดมนต์เยอะๆเนาะ อุ่น23ถามว่ากับแฟนที่คบอยู่จะคืนดีกันไหม คืนดี รีบคุย รีบกลับไปปรับความเข้าใจกันแล้วคืนดีแน่นอนจ้า โอ้นะคะ ลูกหนี้จะใช้มาบ้างไหม <laughs> ลูกหนี้เหนียวหนี้อ่ะ <laughs> เออเหนียวหนี้นะคะ คือทยอยใช้คืนค่ะ แต่ให้คืนเป็นก้อนปังๆ เหมือนตอนเอาไปอะไม่คืน ทวงบ่อยๆนะคะ ยินดีจ้าโอเค เซนถามว่าพายอยากบอกอะไร เซนชีวิตดีมีความสุขไม่มีปัญหานะคะ การเงินจะเริ่มดีขึ้นจ้านะคะ แต่คนรู้ใจยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ตาถามว่าจะมีโชคลาภไหมนะคะ เป็นก้อนเล็กๆเนาะเข้ามาเรื่อยๆนะจ๊ะ แม่ตะเคียนให้โชคนะอ่ะ เออเนาะ ส้มถามว่าอนาคตเป็นยังไงบ้าง โดยภาพรวมจัดการได้เอาอยู่อ่ะโดยภาพรวมเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ ปัญหาถ้ามีปัญหาเข้ามาถือว่าจัดการได้นะคะ ชีวิตโดยภาพรวมถือว่าเอาอยู่นะ โบถามว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ถ้าโสดเร็วๆนี้จะมีคนเข้ามานะคะ ถ้ามีแฟนแล้วแฟนดีจ้า มีคนอุปถัมภ์นะไหน <laughs> เร็วจัง <laughs> พีค19นะคะ ถามว่าเพื่อนผู้หญิงชื่อพลอยนะคะ แอบจับตาดูผมเพราะว่าอะไร เออ สงสัย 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 แค่นั้นเองนะคะ มันไส้เล็กๆ เออ เท่านั้นนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะ แอนสอบปลายภาคเกรดจะออกมาปังไหม ต้องขยันมากกว่านี้ถึงจะปังอย่างที่ต้องการจ้า เอิญถามว่าคนที่ชื่อฝนที่คุยอยู่เขาคิดยังไงกับเราสนใจ แต่มันเป็นการเริ่มต้นเนาะนะคะ เขาเพิ่งเริ่มต้นนะคะ สนใจให้ความสนใจเราอยู่นะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันเพิ่งเริ่มต้นมันก็ยังมีอะไรหลายอย่างต้องเรียนรู้กันไปนะ แพทถามเรื่องการงานการเงินขออนุญาตเรื่องเดียวเรื่องเงินแล้วกันเนาะนะคะ เรื่องเงินมีเข้ามาเรื่อยๆจ้ะไม่ต้องห่วงนะคะ เกลถามว่าไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกอะไรนะคะชีวิตเนาะคนเราชีวิตมีเขาเรียกว่ามีโอกาสเข้ามาไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราควรทำได้ หรือเราได้รับมาอย่าปล่อยให้มันหลุดลอยไปนะคะ แล้วก็ไพ่ก็บอกว่าโชคเนาะเจ้าที่ที่บ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้โชคจ้าได้แล้วแบ่งทำบุญนะบีถามว่าแฟนที่แยกกันอยู่จะได้กลับมาคืนดีอยู่ด้วยกันไหมใช้คำว่ามีโอกาสประมาณ 40% โอกาส 40% นะคะ ภายใต้เงื่อนไขเลิกกันไม่นานทะเลาะกันไม่รุนแรง ไม่มีคนใหม่ทั้งคู่นะคะ แล้วก็ คุณต้องเป็นคนง้อนะ คุณต้องเป็นคนไปคุยกับเขาก่อนนะคะไพ่ Chariot เนาะเพราะฉะนั้นเวลาไปคุยอย่าชวนทะเลาะนะคะ ถึงจะมีโอกาสนะ จีถามว่าปีนี้จะได้มั่นไหมนะคะ ปีนี้เหรอ ไม่ทันอ่ะ เอาปีหน้าได้ไหมอ่ะ ปีหน้าเนาะ ปีหน้าประมาณต้นปีเลยจ้ะนะคะ แนวถามเรื่องงาน ถ้ามีงานประจำที่ทำอยู่แล้วทำได้อยู่นะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ถ้าตกงานว่างงานจะได้งานพาร์ทไทม์ค่ะนะคะ จะได้งานประจำจริงๆจะต้นจะปีหน้าจะเดือนหน้าจะ ไม่ถามว่าพยายามบอกอะไรนะคะ แฟนดีไม่มีปัญหานะคะ คุยกับเขาด้วยเหตุด้วยผลนะคะ มีสติเยอะๆหน่อยลูก นี่26ถามว่าเราควรหยุดหรือไปต่อกับความรักครั้งนี้ดี ถามตัวเองก่อนว่า รักอยู่ไหม ให้อภัยได้ไหม คำถามเนี้ยสำคัญนะ ให้โอกาสเขาได้ไหมเนี่ยค่ะ นะคะไม่ใช่ว่าคนเราเนาะนิสัยบางอย่างเปลี่ยนไม่ได้นะคะ เปลี่ยนไม่ได้ในทันทีนะ ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมอยากจะเปลี่ยนอะเปลี่ยนได้ แต่มันเปลี่ยนไม่ได้ในทันทีนะคะ คนเราบางครั้งมันเป็นมานานแล้วอะมันหักดิบไม่ได้นะคะเออเนาะนะคะ นี่นะ อันนี้ให้โอกาสกันนะคะ เพราะฉะนั้นยังไปต่ออยู่จ้า แพลวถามว่าไพ่อยากบอกอะไร ชีวิตดีมีความสุขไม่มีปัญหา พระแม่ลักษมีให้โชค แม่อุมาให้โชคแม่ธรณีให้โชคอ่ะประมาณนี้ ยาถามว่าวันที่16จะมีโชคไหม ยาวันที่16เหรอ โอ้ เลขที่คิดไว้ยังไม่ใช่จ้านะคะ แต่ว่าถามว่ามันจะมีไหมมันจะเป็นโชคเล็กๆเนาะถ้ามันจะได้นะมันจะได้เป็นโชคเล็กๆนะคะ คุณยานะ ไม่ใช่ไหมไม่ถามว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ อ๋อนี่ไม่ จริงๆโดยภาพรวมเนาะ The Fool คือตอนเนี้ย เรารู้สึกเหมือนหลงทางอะ <laughs> ไม่รู้ว่าชีวิตอยากไปเผชิญเอาดาบหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็แต่ถามว่ามันมีปัญหาอุปสรรคไหมมันแค่รู้สึกแบบไม่มั่นใจอะเนาะนิดนึงนะคะ นอกนั้นโอเคหมดนะคะ ดีจ้า ลองคุยกันก่อนดีกว่านะคะ แม่หมอว่านะคุณนี่นะ คุณปุ๋ยนะคะ ถามว่าปีหน้างานจะสมหวังไหม มีความคาดหวังสูงเนาะนะคะไพ่บอกว่ายังไม่สมหวังในช่วงนี้จ้านะคะ แม่หมอขออนุญาตตอบแค่เรื่องเดียวเนาะนะคะ ให้คนอื่นบ้างนะคะ ปัด31นะคะ ถามว่าผู้ชายรุ่นน้องที่ชื่อหลิวเขา จะมารับปัด ไปบ้านเขาอีกครั้งไหม โอกาสข้างหน้ายังมีค่ะนะคะ โอกาสข้างหน้ายังมีค่ะ ตอนนี้อาจจะเว้นระยะไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ จิโร่ถามว่าเดือนนี้มีข่าวดีเรื่องงานจากเจ้านายเก่าบ้างไหมนะคะเอ้ยไม่มีค่ะนะคะ อาจจะต้องหาที่ใหม่รองรับเนาะอูเทนถามว่าคำฟัน จะกลายเป็นจริงไหม หมายถึงความฝันใช่ไหม <laughs> ความฝันจะกลายเป็นจริงไหมหรอ เอางี้ดีกว่า คนเรามันมีฝันหลายอย่างนะ <laughs> ฝันมันมีหลายอย่าง ฝันนิมิตเนาะ ฝันนิมิตคือฝันเป็นลางบอกเหตุนะฝันเป็นลางนะฝันนิมิตเป็นฝันเป็นลาง เช่น ฝันว่า ฟันหลุดเงี้ย ฟันหลุด ฟันแตก ฟันหักอะไรเงี้ย มันก็คือ เป็นลางบอกเหตุอย่างหนึ่งถูกไหม หรือบางที ฝันฟุ้งซ่านเงี้ย คือชีวิตฟุ้งซ่านเงี้ย <laughs> นะคะ ฝันแบบ มีคนทำให้ฝัน อันนี้เนาะ ก็จะมีนะคะ หรือ ฝันแบบเขาเรียกว่าเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าก็มี มันมีหลากหลายรูปแบบฝันนะคะ เพราะฉะนั้นในไพ่อะไม่ต้องกังวล แต่ถ้าแบบว่ารู้สึกว่ามันเป็นฝันไม่ดีไม่สบายใจเลย แนะนำไปทำบุญค่ะนะคะ เนาะ ถ้าเรากลัวให้มีสติในการดำรงชีวิตนะคะ แล้วมันจะไม่มีอะไรทำให้เรากลัวได้ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแบบโอ๊ยรู้สึกไม่สบายใจกับความฝันเลยอย่างเงี้ยนะคะ พยายามไปทำบุญนะคะ เนาะ เหมือนอย่างเงี้ยอะไรอะคนฝันได้เงิน ฝันว่าได้เงินเนี่ยจะเสียเงิน <laughs> ฝันว่าอะไรอะฝันว่า ถือขี้อย่างเงี้ยสมมุติ <laughs> ถืออุจจาระอย่างเงี้ยเนาะก็จะได้เงินอย่างเงี้ยก็มีนะคะมันมีหลากหลายรูปแบบนะจ๊ะเอิงนะคะ ถามว่าสามีเขานอกใจแอบมีคนอื่นไหมนะคะ ไม่มีค่ะ ยังไม่มีในตอนนี้นะคะ ยังไม่มีค่ะ มีคุณคนเดียวก็พอนะคะ ตอนนี้เขาปวดหัวอยู่นะ <laughs> ริวนะคะ ถามว่าแฟนจะมาหาไหม แฟนจะมาหาไหม ไม่ใช่ในอาทิตย์นี้นะคะ ยังไม่ใช่ในอาทิตย์นี้ค่ะนะคะ คงจะมาพยายามมาแหละนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้นะอ้อถามว่าแฟนคนอยู่ปัจจุบันใช่ไหมคนอยู่ แฟนที่คบอยู่ใช่ไหม จะเป็นคู่ชีวิตไหมนะคะ เป็นคู่กันค่ะนะคะ โอ้ยเป็นคู่กันแล้วนะคะถ้าก็เป็นไปได้ควรชวนกันทำบุญร่วมกันบ่อยๆนะคะทำบุญร่วมกันบ่อยๆนะคะ ถ้าไม่มีโอกาสก็อธิษฐานชื่อร่วมนะคะ เหมือนช่วงนี้มีกฐินอย่างเงี้ยเราก็อธิษฐานชื่อเรากับชื่อแฟนนะ ร่วมทำบุญกฐินอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะคะ กิ๊ก33นะคะ ถามว่าสามีที่เลิกกัน6 เดือนแล้ว เขาจะกลับมาอีกไหมหรือขาดกันแล้ว ท้องใกล้คลอดแล้วค่ะ เอ้ย ไอ้ยะ ขาดกันมา6 เดือนแล้วนี่มีการติดต่ออะไรไหมคะ มีการพูดคุยอะไรไหมเนาะนะคะ ถ้ามีการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่ามีโอกาสจะกลับมาค่ะนะคะ ถ้าหนูรออีก2 เดือนนะ ไปแล้วไปรับเลยนะคะ ไม่มีคอนแทคไม่มีอะไรนะ ถ้าภายในอีก2 เดือนครบ8 เดือนนะ ไม่อะไรแล้วนะ move on เลยลูกนะคะ ไปเตรียมเป็นคุณแม่ คุณแม่สตรองได้แล้วนะคะ ฟ้าถามว่าแฟน จะมีแฟนช่วงไหน ฟ้า26เนาะ มีแฟนช่วงไหน รอไว้อีก2 ปีนะ ระหว่างนี้ถ้ามีคนเข้ามาเช็ค status ดีๆนะคะ อาจจะมีคนมีเจ้าของมายุ่งนะจ๊ะ ยู43นะคะ ถามเรื่องงานเป็นยังไงบ้าง การเงินดีขึ้นไหม การเงินยังมีปัญหาอยู่จ้านะคะ ถ้ามีงานประจำที่ทำอยู่แล้วยังทำได้อยู่จ้ะ นะคะ โอเค เรียบร้อยหมดแล้วเนาะนะคะ ก็ ครบแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวแม่บอกไปแล้วนะ วันนี้ถ้าคำพูดหรือการกระทำใดนะคะทำให้ท่านใดรู้สึกแย่หรือไม่ดีอย่างไร ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะจ๊ะ เออเนาะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ เจอกันอังคารพุธพฤหัสเนาะนะคะ กิ่งถามว่าไพ่อยากเตือนอะไรอ่ะ เราเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าช่วยใครต้องอย่าลำบากตัวเองในภายหลังนะคะ อันนี้สำคัญเนาะถ้าช่วงนี้มีความลำบากอยู่จะมีคนให้ความช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากนะ สุดท้ายเราก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะ โอเคนะ ก็ถือว่าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะริวเมื่อกี้แม่หมอตอบไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมันถามได้แค่คำถามเดียวนะคะ แฟนจะมาหาไหม แล้วก็แฟนรักหรือเปล่า ถามแฟนง่ายที่สุดนะคะ โอเค แม่หมอไปละจ้านะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก็สวัสดีค่ะ